เรามาดูกันนะครับมาว่าคนที่เกิดวันอังคารนะครับมีนิสัยใจคออย่างไรเมื่อเวลามีความรักอ้าวนะ10เรื่องที่เราขุดคุยนะเจาะลึกของคนที่เกิดวันอังคารนะครับนะเขาบอกว่าข้อแรกนะเขาบอกว่าเครื่องแหมมันร้อนเหลือเกินนะเขาบอกว่าเครื่องเทอร์โบนะถ้ามีความรักเนี่ยนะครับโอ้โหคนที่เกิดวันนี้นี่ทุ่มสุดตัวนะคนที่เกิดวันอังคารเนี่ยมักจะจริงจังมากนะครับมโนวาดฝันในเรื่องอนาคตเนี่ยนะโอ้โหไปไกลเลยนะเขาเรียกว่ามึงไปไกลแล้วมึงต้องฉุดนิดนึงนะครับ ข้อที่2เขาบอกว่าคนที่เกิดวันอังคารเนี่ยนะโอ้โหมักจะคุยเก่ง เมาได้ยันเช้านะเมาไปเรื่อยเปื่อยนะครับบอกแล้วนะครับเขาเรียกว่าไฟแรงสูงนะเครื่องเทอร์โบไม่หยุดไม่หย่อนนะครับถ้าฉันยังไม่ได้เนี่ยฉันยังไม่หยุดไม่หย่อนนะครับข้อที่3เขาบอกว่านะเห็นแบบนี้นะเห็นคนวันอังคารแบบนี้นะเขาบอกว่าเลย บอกเลยว่าจิตใจนี่อ่อนไหวโอ้โหนะและจะสติแตกได้ง่ายๆนะครับถ้าไลน์แล้วนะหรือว่าโทรไปแล้วเนี่ย แฟนเขาไม่ตอบไม่หาเอาแล้วนูกูจินตนาการไปเรื่อยไปเปื่อยนะครับอ้าวข้อ4นะครับเขาบอกว่าหัวเราะได้ทั้งวันนะเวลามีความรักนะครับถ้ามีความรักก็จะยิ่งอารมณ์ดีนะถัดมาข้อที่5เขาบอกว่าคนที่เกิดวันอังคารเนี่ยนะ ชอบคนที่ใส่ใจเรานะครับนะถ้ามาพูดเพราะเพราะโอ้ยนวดเนิดนิดนิดหน่อยหน่อยนะครับโอ้โหอยากได้อะไรนะจัดให้นะครับโอ้โหเรียกว่าป๋าดันเจ๊ดันว่ากันอย่างนั้นนะข้อที่6เขาบอกว่าคนที่เกิดวันอังคารเนี่ยนะครับใช้เงินเก่งนะครับชวนแฟนหมดตัวนะประมาณว่านะเราจะหมดตัวไปด้วยกันนะจะกินจะเที่ยวจะดื่มโอ้โหนะขอให้บอกกูจัดเต็มนะครับข้อที่7นะครับเขาบอกว่า คนที่เกิดวันอังคารเนี่ยนะค่อนข้างคาดหวังในตัวของคนรักนะครับนะแบบตั้งหวังเอาไว้สูงนะครับว่าเขาเนี่ยนะต้องดีต้องรักเรานะครับว่ากันอย่างนั้นนะถัดมาข้อที่8นะครับนะเขาบอกว่าแปลกนะเวลามีแฟนใหม่หรือมีใครเข้ามาเนี่ยนะเรามักจะนึกถึงแฟนเก่า อารมณ์แบบว่าถ้าเขากลับมาก็คงจะดีเอ้ามันจบไปแล้วเพื่อนนะครับนะถัดมาข้อที่9เขาบอกว่า คนที่เกิดวันอังคารเนี่ยชอบมโนนะคิดว่าคนรักนอกใจมึงจินตนาการไปเรื่อยเปื่อยนะครับนะถ้าว่ามันนอกใจจริงๆก็กูก็เศร้าไปกับมึงด้วยว่ากันนะข้อที่10นะข้อสุดท้ายก็บอกว่าหัวร้อนได้ง่ายมักจะมีอารมณ์ที่ปวนแปรแปรปวนนะครับนะถ้าแฟนมาสายเนี่ยโอ้โหเป็นแม่งไม่ยอมนะครับเขาเรียกว่าระเบิดลงแน่นอนนะครับนะสายหัวร้อนเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะครับนะตรงไม่ตรงอย่างไรคอมเมนต์มาข้างใต้ได้ขอบคุณที่ติดตามรับฟังคลิปครับผม